มาดูหมากัน มาดูหมากัน ไปเราไปดูเด็กๆในบ้านกันดีกว่า มาเร็ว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 เด็กๆเป็นไง อ้าว นั่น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  กลัวหมาเปล่า กลัวหมาเปล่า นี่เห็นป่ะกลัวหมาเปล่า ดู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  เด็กเด็ก สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ โอ้มาเต็มเลยดูดิดูดิ มาเต็มเบย มาเต็มเบยกลัวเปล่า อันนั้นกลัวเปล่า มาเต็มเบยมาเต็มเบย เด็ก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 ๆสวัสดีปีใหม่ นั่นนั่นนั่นไม่สบายใหญ่เลยเลยนะ มันไอใหญ่แล้วเนี่ย มันพูดว่าอะไร อันนั้นมันพูดว่าอะไร อ่าบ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 า บาแล้วนะเด็กๆไปยัง เดี๋ยวไปยัง หรือว่าจะดูหมาก่อน จะดูหมาก่อนไหม ดูหมาไหมอ่าบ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 า ไป ไป ไปแล้วนะ โอ้ปิดยากปิดเย็นเกิน ไปแล้วนะ ไปเข้าบ้านกันดีกว่า โอ้ยย่า ไปกันเลย ไปกันเลย